สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเรียงลำดับจำนวนกันบ้างนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนั้นมี2แบบนะคะ น้องๆ คือเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก และเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยค่ะ โดยการเรียงลำดับทั้งสองแบบนี้มีหลักการที่คล้ายกันนะคะ เรามาลองดูกันดีกว่าว่า เราจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก และจากมากไปหาน้อยได้อย่างไร การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก คือการเรียงลำดับโดยการเริ่มจากจำนวนที่น้อยที่สุด แล้วตามด้วยจำนวนที่มากขึ้น มากขึ้น ตามลำดับค่ะ น้องๆลองสังเกตจำนวนต่อไปนี้นะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ เริ่มจากให้น้องๆ เลือกจำนวนที่น้อยที่สุดออกมาก่อน โดยใช้การเปรียบเทียบจำนวนเหมือนอย่างที่เราเคยได้เรียนไปแล้วนะคะ น้องๆยังจำได้ไหมคะว่า ในการเปรียบเทียบจำนวนนั้น เราจะนำตัวเลขในหลักที่มากที่สุดมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งในที่นี้คือตัวเลขในหลักสิบนั่นเองค่ะ น้องๆลองช่วยบอกหน่อยสิคะ ว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดกันเอ่ยจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 25 นั่นเองค่ะ เราจะใส่ไว้เป็นเลขเริ่มต้นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้น้องๆเปรียบเทียบจำนวนที่เหลือ โดยดูว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดเหมือนเดิมค่ะ น้องๆลองช่วยบอกกันอีกครั้งสิคะ เก่งมากค่ะน้องๆ จำนวนถัดมาก็คือ 37 นั่นเองค่ะ เพราะเมื่อนำตัวเลขในหลักสิบของจำนวนที่เหลืออยู่มาเปรียบเทียบกันแล้ว เราจะได้ตัวเลขในหลักสิบของ 37 เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ เรานำ 37 มาเขียนเป็นลำดับต่อจาก 25 นะคะ คราวนี้เราก็เหลือจำนวนเพียงแค่ 2 จำนวนแล้วนะคะ คือ 58 กับ 43 น้องๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าจำนวนไหนที่น้อยกว่า ใช่แล้วค่ะน้องๆ จำนวนถัดไปคือ 43 ค่ะ ดังนั้นตอนนี้เราก็ได้ชุดตัวเลขที่เรียงลำดับจากน้อยไปหามากกันแล้วนะคะ นั่นคือ 25 37 43 และ 58 ค่ะ น้องๆ คะ การเรียงลำดับจำนวน นอกจากจะเรียงจากน้อยไปหามากแล้ว ยังมีการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยอีกด้วยนะคะ การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย เริ่มจากจำนวนที่มากที่สุด แล้วตามด้วยจำนวนที่น้อยลงตามลำดับค่ะ วิธีการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนั้น มีวิธีการที่คล้ายกับการเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ที่เราเพิ่งเรียนกันไปเลยค่ะน้องๆ ลองสังเกตจำนวนต่อไปนี้นะคะ เริ่มจากให้น้องๆ เลือกจำนวนที่มากที่สุดออกมาก่อน โดยใช้หลักการเปรียบเทียบ เทียบจำนวนเช่นเดิมค่ะ 70 50 80 60 น้องๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าค่าของตัวเลขในหลักสิบที่มากที่สุด คือ 80 ดังนั้น 85 จึงเป็นจำนวนที่มากที่สุดในตัวเลขชุดนี้ค่ะ เรานำ 85 มาใส่เป็นตัวเลขเริ่มต้นแบบนี้กันเลยค่ะ จากนั้นให้น้องๆดูจำนวนที่เหลืออยู่ข้างนอก และใช้วิธีเดิม คือเลือกจำนวนที่มากที่สุดออกมาใส่เรื่อยๆ ทีละจำนวนค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องๆ เก่งมากเลยค่ะ ตัวเลขที่มีค่ามากลำดับถัดไปก็คือ 74 นั่นเองค่ะ เรานำ 74 มาวางไว้ต่อจากตัวเลขเริ่มต้น ซึ่งคือ 85 เลยนะคะ จากนั้นก็มาพิจารณาจำนวนที่เหลือกันค่ะ ตอนนี้เราเหลือ 54 และ 62 แล้วนะคะ น้องๆ คงเห็นแล้วนะคะว่า 62 เป็นจำนวนที่มากกว่า 54 ดังนั้นจำนวนในลำดับถัดไปของเราก็คือ 62 และตามด้วย 54 นั่นเองค่ะ 85 74 62 และ 54 นี่คือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยของจำนวนในชุดนี้ค่ะ